สวัสดีครับ สนามยิงปืนโคกขวางจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นสนามปืนติดแอร์แห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดปราจีนบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ ที่ถืออยู่ในมือผมนี่ก็คือเจ้า Ruger 10/22 แต่งมาเต็มสูบแล้วครับ นั่นก็คือปกติเขาจะมีลำกล้องที่ยาวถึง 16 นิ้ว แต่ได้ทำการ หั่นออกให้เหลือแค่ 10 นิ้วนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้ ฟังก์ชันนะครับ เขาก็จะมีพานท้ายที่พับได้ปึ๊บ กระทัดรัดนะครับ แต่สามารถจับถือได้ถนัด เวลาที่เราต้องการนำพาไปไหนเราแค่พับพานท้าย แล้วก็ถือไปได้เลยเบาๆ ประมาณท่อนแขนผมเองนะครับ เลยเป็นนิดหน่อยนะฮะตัวนี้ เมื่อทำการยิงเราก็ให้เมื่อเราจะทำการยิงให้แม่นยำเราก็กางพานท้ายออกมานะครับ ก็สามารถช่วยเสริมสมรรถนะในการยิงได้ ศูนย์หน้าหลังนะครับ เป็นแบบ พับได้นะครับ พับขึ้นได้กรณีที่ red dot เสีย และแน่นอนครับ เมื่อมีศูนย์พับเพื่อแก้ไขปัญหากรณี red dot เสีย ปืนเราก็ต้องมี red dot ครับ นี่คือปืนติด red dot นะครับ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัด แต่มองด้วยสายตาเนี่ยเห็นชัดมากๆนะครับ จุดสีแดงชัดเจนแจ่มแจ๋วเลย รอบตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นราง เนี่ยฮะแบบ M-LOK นะครับ สามารถติดอุปกรณ์เสริมได้นะ ตัวนี้นะครับคันห้ามไกอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือปุ่นปลดแม็กนะครับ กลไกก็ง่ายๆไม่ซับซ้อนครับ อันนี้คือคันรั้งสไลด์นะฮะ เมื่อผลักเข้ามาแล้วก็สามารถกดตัวนี้นะครับ เพื่อทำการค้างสไลด์ได้ เมื่อต้องการปลดสไลด์ก็ดึงไอ้นี่ กลับไปนิดนึงแล้วปล่อยเท่านี้เองนะครับ แมกกาซีนเป็นแบบแม็กโรตารี่นะครับ ใส่อะแดปเตอร์ 10 นัด เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ สวมเข้าไปปุ๊บ โคตรเท่เลยฮะ เหมือนทรง M1 เลยเห็นไหมเหมือนปืน M1 เลยทำการขึ้นลำ การขึ้นลำผมเหมือนใช้ AK47 นะครับ ประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็กดห้ามไกครับ หันไปที่ทางของปืนแล้วก็ยิง 5 นัดในเวลา 2-3 วินาทีครับ ไม่ได้ช้าเลยนะครับ เป็นปืนที่การทำงานดีมากๆครับ ตอนนี้ปืนปลอดภัยแล้วนะครับ เป็นปืนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับ มียอดขายมากกว่า 2 ล้านกระบอกทั่วโลกนะฮะ นี่คือ Ruger 10/22 ที่แต่งมาเต็มสูบสำหรับ Tactical นะครับสำหรับงานทางยุทธวิธี หรือสำหรับคนที่มีใจรักใจชอบ ถ้าใครต้องการสัมผัสปืนกระบอกนี้เจอกันที่สนามยิงปืนโคกขวางอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี สวัสดีครับ